นี่ก็คือขนุนหนังโบราณที่อยู่มานานปลูกตั้งแต่สมัยคุณตาของกล้วยยังเป็นหนุ่ม
ปลูก
ซึ่งตอนนั้นคุณแม่ของกล้วยน่ะก็ยังตัวเล็กนิดเดียวอยู่เลย เพราะฉะนั้นขนุนต้นนี้ก็จะมีอายุไม่ต่ำกว่า 50 ปีเลยค่ะ วันนี้คุณพ่อกับคุณแม่ไปสวนแล้วขนุนก็สุก2ลูกพอดีท่านก็เลยเอากลับบ้านมาด้วยว่าจะเอามาบ่มต่ออีกสักหน่อย
แล้ว พวก กะ
แต่พอดีกล้วยเห็นแล้วก็อยากกินมากกล้วยก็เลยขอคุณแม่เอามาผ่ากินสักลูกหนึ่งก่อนได้ไหมคะ ส่วนอีกลูกหนึ่งน่ะก็ค่อยเอาบ่มไว้ ในเมื่อลูกสาวอยากกินสักขนาดนี้คุณแม่ก็ต้องตามใจสิคะ แต่พอผ่าออกมาแล้วเนื้อมันก็ยังไม่ค่อยเหลืองมากนะ
เนื้อ
แต่มันก็สุกแล้วนะคะ คุณแม่เป็นคนผ่า ส่วนกล้วยก็เป็นผู้ช่วยอยู่ข้างๆ ดูสิคะทุกคน ยางขนุนมันไหลออกมาเยอะมาก ไอชอบกินมันก็ชอบอยู่หรอกค่ะ แต่ตอนผ่านี่สิคะ
ค่ะ
เบื่อความเลอะมือแบบสุดๆพอคุณแม่ตัดเอาแกนสีขาวๆออกหมดแล้วกล้วยก็จะเอาถุงแกงมาใส่เป็นถุงมือก็เอามาลูบลูบลูบลูกขนุนให้ทั่วๆให้ยางมันออกแล้วก็มาติดในถุงแกงแทน
พอ แล้ว แล้ว ว่า
ทำแบบนี้มือก็จะไม่เลอะไม่เปื้อนยางขนุนเลยค่ะ จากนั้นกล้วยก็จะมาช่วยคุณแม่แกะเอาลูกขนุนออกมาใส่ชามไว้ให้หมดระหว่างแกะกลิ่นก็คือหอมมาก
ระ
คุณพ่อมาดูแล้วก็บอกว่าก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ถ้าบ่มอีกสักหน่อยก็จะ
นะ
perfect เลย งั้นก็เอาไว้ลูกถัดไปนะคะคุณพ่อลูกนี้บานาน่าขอกินก่อนนะคะดูสิทุกคนลูกขนุนน่ากินสุดๆ
ลูก ดู มาค่ะทุกคนมากินขนุน ขนุนบักมี่บักมี่ บักมี่ บักมี่อีหยังก็ บักมี่หนัง เป็นบักมี่สมัยโบราณกาลสมัยตั้งแต่ อันพ่อใหญ่ฉันก็คือคุณตาของฉันอันเล่าเป็นหนุ่มอยู่นะ แล้วก็เลยไปปลูกไว้ จนฮอดซุมื้อนี้ละ มันก็แซ่บเด้อเธอเดี๋ยวฉันจะซิมมึงให้เบิ่งก่อน หวาน แต่ว่ามันสิหวานเด็กกว่านี้ ถ้าบ่มอีกจักสองมื้อมื้อสองมื้อว่าซั่น แต่ว่ามื้อนี้ ฉันใจร้อนนะฉันก็เลย ปาดกินแต่ว่า แก้ตัวหน่วยอีกหน่วยหนึ่งหน่วยใหญ่ๆนั่นเด้อ บ่รู้ว่ามันสิสีเหลืองไปกว่านี้บ่นะ แต่ว่า ความหวานก็คือใช้ได้ ใช้ได้อันนี้ถือว่า ผ่านแต่ว่ามันยังหวานกว่านี้ได้อีก ถ้าเราบ่มไว้หน่อยนะ ละ เพราะว่าฉันอยากกิน ฉันถามมาต้นดวนแล้วต้นเนี่ย ไม่ต้นเดียวเนาะ ฉันถามมากแต่มือฉันมากพุ่นนะมันเลยซุก มือนี้ก็เลยพอกับแม่ฉันไปสวนพอดี มันก็เลยเอามาให้ฉัน ว่าฉันอยากกินโดนแล้วนะ อ่ะกินไหม พอดีเลย มะม่วงเพิ่งหมด ก็มีขนุนมาไว้ กิน ล้างปาก เวลากินข้าวเสร็จพอดี มีความสุขมาก แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี ลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะ มันก็หนังหนาอยู่ด้วยนี่ไหม เนื้อก็หนาอยู่ดินะ เนื้อหนาอยู่ดิ แต่ไม่หนาเท่าที่คุณป้าให้ตอนนั้น แต่ก็ถือว่าใช้ได้